เพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาคนฝั่งโขง หลังเลขออกแล้วก็ให้ต่องวดรถพี่น้องเฮาบ่ต้องบ่ต้องถาบ่ต้องคอยเนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์เอ้ยวันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปด โอ้ยฝนตกพี่น้องดังปอกแปลกๆฝนตกพี่น้อง วันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดเบิ่งผลลาวพัฒนาวันจันทร์เมื่อคืนนี่เลขบนออกสี่ห้าหก เลขล่างออกเก้าสี่ โอ้เสียงฝนตกพี่น้อง เอาเบิ่งตัวเลขเอาพี่น้อง มันดังเนี่ย ฝนตก เข้าอีกแล้วพี่น้องของคนฝั่งโขงพี่น้องได้กันบ่เนาะมานกันบ่เนาะ มาเบิ่งมือวันศุกร์พี่น้องเมื่อวันศุกร์เข้าสามเจ็ดเจ็ดสามเข้าตัวกลับไหมพี่น้องเอา เมื่อวันศุกร์ที่สิบเข้าสามเจ็ดเจ็ดสามเอาเอาไป ที่นี่มาเบิ่งของเมื่อคืนนี่ ของเมื่อคืนนี่เขาเก้าซีเขาตัวเน้นพร้อม เลขวิ่งกับมาบนมาลางเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งกับมาบนมาลาง เอฟซีเขามาใหม่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บ่แม่นว่าเลขออกแล้ว ไม่เขียนเอามาวงกลมเอาว่าแม่นเข้าตัวเน้นเพิ่นเพิ่นเน้นให้ติดหกติดเก้านะเพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นให้เก้ากับหก เลขวิ่งกับมาบนมาลางนี่เห็นบ่ ส่วนจับคู่เพิ่นก็เน้นให้ที่หกสอง มันบัดออกหาหกเนาะพี่น้อง อันนี้บัดหกสี่ก็มีอยู่เด้ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นบ่มีหา เข้าเก้าสี่ตรงๆพี่น้องเข้าเก้าสี่ตรงๆพี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ เอฟ ซี เขามาใหม่แต่ เอฟ ซี ที่เพิ่นติดตามเพิ่นรู้เพิ่นเห็นอยู่แล้วเข้าตัวนี้เข้าตัวเด่นพร้อม พี่น้องเฮาก็สิได้กิหมานกันอยู่ดอกเนาะ คนฝั่งโขงเขาต่อเนื่อง ส่งมาให้ตั้งเมื่อคืนนี่ เพิ่นส่งให้เร็วดอกคนฝั่งโขงพี่น้อง สิบห้า ตุลา หกแปด เอฟ ซี เขามาใหม่ก็กดติดตามไว้เด้อ สร้างคนไปเฮ็ดงานกี่ช่วงบ่ายพุ่นล่ะให้มันโทรเอา สร้างคมกับเขาตกกลับคือกัน ให้ว่าสี่งวดหลุดงวดหนึ่งเนาะหลุด หลุดมือวันศุกร์นั่นเข้าตะเลขวิ่งหนึ่งเลขมันออกแปดหนึ่งเนาะ ของสร้างคมก็เลย ให้ว่าสี่งวดเข้าสามเนาะพี่น้อง ของสร้างคมก็เลย เลขสี่งวด หลุดหนึ่งนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง เลขวิน สี่ แปด หนึ่ง หก เจ็ด วิ่งบนล่าง เพิ่นให้เอา เขียนเพิ่นให้สี่กับแปดแปดกับสี่แหละพี่น้องตัวเดียวกัน ให้แปดกับสี่ เน้นสี่ เมื่อคืนนี่มาทั้งตัวเด่นมาทั้งตัวรองเนาะมาทั้งบนมาทั้งล่าง เข้าสามงวดติดต่อกันเนาะ สามงวด แปดหนึ่ง แปดหก แปดเจ็ด สี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ด งวดบางหนึ่งว่ามีตกกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะงวดบางหนึ่งเพิ่นบ่ให้ตกกัน เมื่อวันศุกร์ที่สิบให้ตกกันอยู่ ตกกันเพิ่นให้หกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลข เพิ่นมัน มักมานะ ตกกันได้ซื้อแล้วพี่น้อง หรือว่าถ้าพี่น้องมัก หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดก็จัดได้นะ เพราะมันเป็นเลขวิ่นของเพิ่น ส่วนเลขสามตัว สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หก ส่วนตัวเน้นได้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นคือเก่าล่ะ เน้นเทิงติดสี่ติดแปด เพิ่นเน้นให้คือเก่า วันพุธที่สิบห้าตุลาสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขง เลขวิ่งนี่สี่แปดหนึ่งหกเจ็ดเพิ่นให้วิ่งแปดกับสี่เพิ่นเน้นสี่ร่องแปด ส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง แปดหนึ่งแปดหกแปดเจ็ด สี่หนึ่งสี่หกสี่เจ็ด ตัวกันนี่คือหกเจ็ด เลขสามตัวนี่สามสี่เจ็ด ห้าแปดหก เพิ่นเน้นให้แปดหกกับสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นบ่เน้นก็เอาน้ำแน่ละพี่น้อง หรือว่าเขา สามงวดสี่งวดติดล่ะ เอาพี่น้องเอา น้ำขึ้นก็ให้รีบตักมีถังหน่อยเก่าถังหน่อยมีถังใหญ่เก่าถังใหญ่พี่น้องเอา เอาของเก่าเทียบให้เบิ่ง แคปหน้าจอไว้แล้วพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่าน นะขอบุญขอบคุณคนฝั่งโขงหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเฮา เฮงๆรวยๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม